สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็เอาบรรยากาศ สะพานครับสะพานเลี่ยงเมืองชลบุรีนะครับ พี่น้องเนาะ วันนี้น้ำก็ขึ้นเยอะเลย นี่ครับก็เอาบรรยากาศมาให้ชมกันครับ ฝนก็ตกทั้งวันเลยพี่น้องวันนี้เนาะ นี่ครับ เมฆดูฟ้า ดูฝนนะครับ ดูดวงอาทิตย์ด้วยเห็นไหมพี่น้อง ครับ วันนี้น้ำขึ้นน้ำขึ้นครับ นี่เขาจะมาหา ตีเบ็ดกันครับพี่น้องเนาะ ผมไปส่งงานก็เลย แวะมาถ่ายบรรยากาศให้ เพื่อนๆได้ชมกันสักหน่อยนึงพี่น้องนี่ก็รถ จอดอยู่ครับไปส่งกระจกมาครับไปส่งกระจกที่พัทยามาเนาะ บรรยากาศให้ดูครับตอนนี้โรงเรียนก็เลิกแล้วผู้คนก็ ถ้าเลี่ยงเมืองก็มาทางนี้นะพี่น้องนะถ้าเลี่ยงเมืองมาจากพัทยา ถ้าไม่เข้าตัว จังหวัดชลบุรีนะครับถ้ามันมีไฟแดงเยอะนะ ก็ เลี่ยงมาได้ครับเลี่ยงออกมาเขาจะบอกว่าออกไป ชายทะเลอย่างนี้ครับถนนเลียบชายทะเลประมาณนี้นะครับ จะมีเครื่องดื่มตอนเย็นๆก็จะมี ปลาหมึกย่างมี ลูกชิ้นย่างอะไรพวกนี้ครับพี่น้องเนาะก็จะมีของกินเยอะแยะครับนู่นมองตรงไปนู่นก็ในเขตเมืองชลบุรีครับตอนนี้ก็ฝนตกแล้ว เพราะว่าตกทั้งวันครับตกตั้งแต่ขามาผมออกจากฉะเชิงเทรามาก็ ตกแล้วพี่น้องเนาะตกไปถึงพัทยาเลย ขากลับมาก็เว้นนิดนึงครับเว้นช่วงบางแสนนะครับไม่ค่อยมีฝนแต่ตอนนี้ก็กลับไปบางแสนแล้วครับเนี่ย นี่ทางนี้ก็จะไปทางบางแสนครับแล้วก็ไปลงทะเลนะครับ ไปทางเกาะสีชังอะไรไปทางนู้นนะครับอาจจะล่องใต้นะครับ <laughs> ฝนล่องใต้เลยนะพี่น้องเนาะ นี่ดูน้ำครับ น้ำ เข้มข้นอย่างกับน้ำ แม่น้ำเลยพี่น้องเนาะเพราะว่า น่าจะฝนตกเยอะครับฝนตกเยอะแล้วน้ำจืดน่าจะลงนะประมาณนี้เนาะเนี่ยน้ำจะไม่เป็นสีครามนะครับพี่น้องตรงนี้นะ วันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ แต่ถ้าของทุกวันนี้ ของทุกวันนี้จะเป็นสีฟ้านะครับแต่วันนี้เป็นสีคล้ายๆแม่น้ำบางปะกงเลยพี่น้องนี่ อาจจะไหลมาจากแม่น้ำบางปะกงหรือเปล่า นะครับ สวยมากครับสวยสวยสวย ครับ เอาบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ ฝนตกนะครับพี่น้อง โชคดีทุกคนนะครับ